วันนี้ 27 กุมภา จู่ๆมี message เข้ามานะครับ ตอนตี 5ของสกูต้า แอปส่งของส่งอาหารอะไรเงี้ยสกูต้ากำลังส่งอาหารให้ท่าน ใครสั่งเลยมาให้วะ โอ้มีหลายจุดมากเลย แปลว่านี่น่าจะเป็นระบบส่งข้าวของกทมนะครับ เอาวางไว้ตรงพื้นข้างใน ข้าวมาส่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันส่งกี่มื้อนะ กูแบบกลัวใครแกะได้ปะเนี่ย โอ้ย เป็นห่วงอะไรกูขนาดนั้น มีกล้วยมาด้วย เพื่อ อะไร เหมือนไก่กระเทียมหรือหมูกระเทียม แปะ ผัดไทย อันนี้เหมือนหมูกระเทียมกว่าเดิมอีกรวมอะไรบ้างครับมันไม่มีบินบอกเนี่ย ข้าวนิดนึง มีอะไรเนี่ย มะม่วงแล้วถามว่าปอกยังไง ขนม นม ใครอะน้อง สุรชัย ป้ายที่คอเขียนว่าสุรชัย ว่าไง โอ้ไข่ตึง น้อง โอ้ยมาป่วนบ้านคนอื่น มาจากบ้านไหน มาเที่ยวบ้านใครเนี่ย ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เองชื่อสุรชัยเหรอ อย่านอนสิ โถ สุรชัยไปแล้ว เท่าที่ลอง โทรไปถามตามเบอร์ที่อยู่ตรงปลอกคอของสุรชัย แมวชื่อสุรชัยจริงๆก็เลยโทรไปตอนแรกโทรไปฮัลโหลครับนี่ใช่เบอร์ตอนแรกเรานึกว่าเบอร์เจ้าของเว้ยโทรไปฮัลโหลนี่ใช่เบอร์คุณสุรชัยป่ะครับเจ้าของตอบไม่ใช่ค่ะก็ฮะ ก็เลยบอกว่าอ๋อเจอเบอร์เนี้ยที่ปลอกคอน้องแมวหรือว่าชื่อสุรชัยนี่ชื่อน้องแมวใช่ไหมก็บอกอ๋อใช่นั่นชื่อแมวแมวชื่อสุรชัย มีเพื่อนร่วมกักตัวช่างนั้น กับข้าวทั้งหลายเนี่ย ให้ข้าวน้อยเหลือเกิน ให้เนื้อสัตว์ก็น้อย ทำกับข้าวกินเองดีกว่า ไข่ผัดเต้าหู้แล้วก็ มีผักก็ใส่มีอะไรก็ใส่